สตางค์ภูวินโฟร์ได้ ไม่เป็นไร อยู่กันสามคนนั่นแหละ อยู่ได้ เขาชอบอยู่แล้ว
เอ้ยเราเอ้ยผมผม
มึงกล้าเล่นกูเหรอ
ตั้งแต่เด็กแล้วผมชอบสตอร์คิวบู
อ๋อโอ้ยโอ้ยเหี้ยไอ้ฟอดไอ้สัตว์ ไอ้ตอนมึงช่วยกูด้วย
โอเค เอาเลย
ลอยไปด้วยแบงค์เช้า เฮ้ยเดี๋ยวมันล่อไปโอ้โหพี่ชายเดี๋ยวมันล่อไป เออนี่แหละ
เอ้ยอย่าอย่าอย่านะ เล่นหน่อยอย่านะ
เฮ้ยอย่างนั้นตัวเอง
อย่านะตัวเอง
เอ้ยตัวเองเขินอะ
อืมอย่านะ
ตัวเอง
อย่านะอย่านะตัวเองตัวเอง
ตัวเองเฮ้ยออกสื่อตัวเอง
เฮ้ย เฮ้ยเอาคัด
อ้าว
แล้วมาอีกแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยตัวเองเดี๋ยว เฮ้ย
โอ้แล้วถ้าสามคนมันจะเป็นไงวะ
เอ้ยโหเอ้ยเราเปลี่ยนเปลี่ยนแก๊งฮัลโหลโบดีกว่าพี่มาร์คตัวกระป๋องไปแล้ว
อ้าว ตายแล้ว
เอาเนี่ยแหละ
เป็นอะไรดี
ภูวินโฟร์สตางค์ดีกว่า
มันชื่อแก๊ง